คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยร้าน Pay to Win Top Up ร้านเติมเกมราคาถูกเติมเกมออนไลน์ได้มากมายสุดคุ้ม เติมปุ๊บเข้าเกมปั๊บแถมพร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เติมมากมายเลยครับ และก็แน่นอนครับ มี TFT จาก League of Legends นะครับให้เติมด้วยทาง TFT Mobile ก็สามารถเติมผ่าน League of Legends พี ซี ได้สบายเลยครับ การันตีความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์รออะไรอยู่ล่ะครับ เข้าไปเติมเลยครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับ และผมมีข่าวใหญ่มากๆที่จะสะเทือนวงการ TFT มาให้คุณฟังครับ ก็คือข่าวที่ว่า TFT เซิร์ฟจีนที่ใช้ชื่อว่า Golden Spatula จะมาเปิดในเซิร์ฟไทยในเร็วๆนี้แล้วครับผม ใช่ครับ ได้ยินไม่ผิดครับ TFT เกมแยกเกม spin-off เกม TFT ที่มีให้เล่นเฉพาะในเซิร์ฟจีน ที่คุณต้องมุดไปในเซิร์ฟจีนเท่านั้นจะมาเปิดให้ในเซิร์ฟไทยเราแล้วนะครับ โดยจะมีการให้ลงทะเบียนล่วงหน้าตอนนี้ ลิงก์ทั้งหมดและข้อมูลทั้งหมดจะอยู่ใต้คลิปนะครับผม ในวันนี้เลยนะครับ สดๆร้อนๆนะครับ ทาง Riot Games ได้ทำการประกาศว่าจะมี TFT Golden Spatula เข้ามาเปิดบริการในเซิร์ฟไทยครับผม โดยจะมีเปิดบูธนะครับที่งาน Thailand Game Show วันที่ สิบแปด และก็ ยี่สิบ ตุลานี้นะครับ ก็คือใกล้จะถึงแล้วนะฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เลยแต่นะครับ ถ้าใครที่ต้องการที่จะไปเจอคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับ Golden Spatula เนี่ย คนแรกครั้งแรกต้องรีบไปงานนี้นะครับ โดยในงานนะครับก็จะมีทางดารามากมายนะครับ แล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์มากมาย ที่จะเข้ามาร่วมแจมกับ Golden Spatula นี้ด้วยนะครับผมใครนะคุ้นๆ โดยนะครับในบูธก็จะมีกิจกรรมมากมาย และก็มีโอกาสให้คุณได้ไปลองเล่นด้วยแล้วนะครับวันที่ สิบแปด และ ยี่สิบ เจอกันทั้งใน Golden Spatula แล้วก็ผม zalvo ที่จะไปในงานด้วยของผมจะไปวันที่ สิบเก้า นะครับ จะประมาณช่วงเย็นๆแต่นะครับถ้าใครมาก็มา say hi ไปเดินเล่นกันได้สำหรับ Golden Spatula นะครับจะเป็นเกม TFT นี่แหละที่ทาง Tencent นะครับก็จะบริหารเอง บางคนคนไทยเรานะครับจะมุดไปเล่นกันบ้างแล้ว แต่บอกเลยว่ามันยากมากๆ แล้วก็เขาก็ค่อนข้างที่จะแบบอยากให้ทุกอย่างมาบริหารเฉพาะผู้เล่นจีนมากกว่า แต่ตอนนี้ครับเขาบอกว่าใจดีมากๆเลย แล้วก็จะมาเปิดให้เราเล่นกัน อันนี้นะครับในวันเล่นตอนไหนอันนี้ต้องรอ confirm กันอีกทีนึง ส่วนนี้แล้วก็ตามนะครับสำหรับของ TFT หรือว่า Golden Spatula เนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นคนละเกมเลยครับ อย่างแรกครับ คุณจะต้องเริ่มเล่นใหม่ ถือว่าเป็นคนละเกม มันเป็น TFT ที่ทางจีนนะฮะเขาเหมือนกับเช่า หรือแบบซื้อลิขสิทธิ์เอามาทำเอง ซึ่งมันก็จะมีระบบต่างๆที่แทบจะไม่เหมือนกัน ระบบกาชาจะดีกว่ามาก คุณจะสามารถดูกาชาได้ในเกม คุณจะสามารถแบบดูอะไรได้หมดเลย ซึ่งมันดีมากครับผม โดยในตัวเกมนะครับจะเน้นบริการที่มือถือ โดยจะออกแบบมาเพื่อมือถือโดยเฉพาะ โดยคุณสามารถตั้งค่า frame rate ได้อย่างดีนะครับ และมันจะออกแบบมาเพื่อมือถือโดยเฉพาะนะครับ ถ้าใครที่เล่นแต่ในมือถือ ค่อนข้างเหมาะในการเล่น Spatula มากกว่า TFT เซิร์ฟหลักนะครับผม และที่สำคัญนะครับ กาชาโคตรเยอะ กาชาโคตร โคตร โคตรเยอะครับผม มันจะมีกาชาที่เป็น Exclusive เฉพาะจีนเท่านั้นด้วย จะมี map ที่เป็น Exclusive เฉพาะจีนเท่านั้น จะมีโหมดพิเศษนะครับที่มีในเซิร์ฟจีนเท่านั้นด้วย เช่นบางครั้งเขาจะเอา TFT Set หก เซต เก้า นะครับที่เป็นตอนนี้เอากลับมาให้เล่นที่เซิร์ฟหลักไม่มีด้วยนะฮะ แล้วก็สำคัญนะครับก็คือใช่ครับคุณจะไม่สามารถเล่นกับคนใน พี ซี ได้ จะไม่สามารถเล่นกับคนในเซิร์ฟหลักได้เลย แต่นะครับอย่างที่บอกถือว่าแยกออกมาเป็นอีกเกม ถ้าคุณเล่นต้องเติมใหม่เริ่มใหม่ แต่ว่าประสบการณ์นะครับก็จะไม่เหมือนกัน พูดตรงๆถึงแม้ผมจะไปอยู่ในงานนั้นด้วย ผมต้องบอกเลยเป็นข่าวที่แปลกมาก เพราะว่ามันจะ feel เหมือนกับ TFT จะมี สอง เวอร์ชันมันจะมีเกมเดียวกัน สอง เวอร์ชันที่ทางเทคนิคมันก็เป็นเกมเดียวกัน เพราะว่ามันก็จะมี TFT แบบเซตสิบสอง ในเซิร์ฟหลัก แล้วก็จะมี Golden Spatula ที่จะเป็นเซตสิบสอง มันก็จะแยกส่วนกัน ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะออกเป็นยังไง เพราะว่ามันดูเป็นเกมเดียวกันมากๆ แต่ว่าเปิดให้บริการพร้อมกัน แล้วนะครับผมคิดว่าโฟกัสน่าจะเป็นถ้าคุณชอบในคอมชอบเซิร์ฟหลัก น่าจะเหมาะกับเซิร์ฟหลักมากกว่า ถ้าคุณชอบในมือถือและต้องการความแปลกใหม่ แล้วก็ไม่ติดเรื่องเติมใหม่อะไรอย่างนี้ คุณก็จะเหมาะเล่นใน Golden Spatula มากกว่านะครับผมประเด็นคือผู้เล่นมันจะแยกกันอะแล้วผมไม่รู้ว่า TFT ฝั่งไหนมันจะหาคนได้วุ่นวายกว่า หรือว่าแบบเจอเร็วกว่าอะไรอย่างนี้ ก็ต้องไปติดตามกันนะครับ แต่ว่าอ่ะผม guideline ให้ใน พี ซี เซิร์ฟหลักกาชาแปลกๆ ไป TFT อ่า League of Legends นะครับผมถ้า Golden Spatula ก็มี จี บี สวยๆ น่ารักมากมายได้ใช้ก่อนใคร และที่สำคัญครับผมก็จะมีระบบในมือถือนี่แหละที่ทำออกมาให้น่าเล่นมากขึ้นนะครับผม และสิ่งนะครับที่ทำให้ Golden Spatula พิเศษมากกว่า TFT เซิร์ฟหลักก็มีเยอะมากครับ อย่างที่บอกไปนะครับ กาชามีเยอะ เยอะแบบมากๆ และผมบอกเลยครับ ถ้าคุณได้เข้าลองไปทดสอบ Golden Spatula นี้นะครับ คุณจะต้องโดนกาชาน่ารักน่ารักตกแน่นอน อันนี้ขอเบื้องต้นผมไม่รู้ว่ากาชาทุกอย่างแล้วแบบมันจะโอนเข้ามาเป็นเป๊ะทันในจีนปัจจุบันเลยไหมนะครับ ไม่รู้ว่าจะแยกเซิร์ฟ และแบบเราจะตามหลังจีนหรือเปล่า อันนี้ต้องรอ confirm นะครับ ต้องรอในงานและจะทราบกันนะครับ แต่โดยรวมครับ ถ้ายังไงมันเป็นเกมเดียวกัน มีโอกาสที่จะตามกันทันอยู่แล้ว แล้วก็คุณก็จะได้มีสิทธิ์เข้าถึงกาชาน่ารักน่ารัก และบอกเลยครับว่าสวยมากมาย ผมอยากที่จะมี ไอ ดี แยกออกมาเพื่อเล่น Golden Spatula ไว้เล่น TFT เซตเก่าอะไรอย่างนี้ แต่เซตปัจจุบันจะเล่นในคอมที่เป็นเซิร์ฟหลัก แล้วก็จะเอาไว้สะสมพวกกาชาน่ารักน่ารักมากมายมากๆเลยนะครับนะครับ เตรียม เตรียมตัวเตรียมใจและเตรียมกระเป๋าตังค์ไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าถึงตอนนั้นคุณจะต้องใช้มันอย่างแน่นอน แต่ว่านะครับถ้าคุณต้องใช้ผมเชื่อว่าร้านเติมเกมที่ดีที่สุดอย่าง Pay to Win Top Up ลิงก์อยู่ใต้คลิป พร้อมที่จะมีโปรโมชั่นดีๆ ในการเติมถูกกว่าในเกมของ Golden Spatula แน่นอนนะครับ ไม่พอนะครับในส่วนของ Golden Spatula เนี่ยผมจะพยายามพูดชื่อ Golden Spatula นะ เพราะว่าเหมือนกับจะได้ไม่งงว่าอันไหนคือ TFT อันไหนคือ Golden Spatula ถ้าเป็น Golden Spatula คือ TFT จีเนาะถ้าเป็น TFT ก็ TFT เซิร์ฟหลักนะครับ ในส่วนของนี้เนี่ยมันจะมีระบบต่างๆในเกมด้วยนะครับ อันนี้ผมจะเอาภาพมาจากแอดมินช่องแล้วเนาะที่มันไปสิงอยู่เซิร์ฟจีนกันมานานมากแล้วครับผมโดยนี้ครับก็จะมีทางส่วนของ achievement นะฮะผมบอกมาตลอดว่า TFT อ่ะเป็นเกมที่แบบบางครั้งมันก็ทำอะไรสักอย่างได้ แล้วก็ไม่มีโอกาสทำได้เลยใช่ไหมอารมณ์แบบตราใน Tales Runner ถ้าคุณนะครับสามารถทำแบบ ห้า บาท สาม ดาวตัวนี้ได้มันควรจะมีแบบเป็น achievement เป็นแบบความสำเร็จ เป็นแบบสิ่งที่สามารถทำได้แบบเป็นไอคอน เป็นตรามาโชว์ไว้ ซึ่งใน Golden Spatula นี้นะครับ มีซึ่งแบบมี achievement ที่แบบทำตัวละคร ห้า บาท สาม ดาวให้ครบทุกตัวทำนู่นทำนี่ และแบบแต่ละเซตแต่ละซีซั่นก็จะมี achievement ตามมันด้วย ซึ่งอันนี้ถือว่าเจ๋งดีนะครับ ใครที่เป็นสายแบบ โอ้ย ไม่รู้จะเล่นแบบ TFT ทำอะไรละ ไม่รู้จะเล่น rank ทำไม rank โอเคละ แล้วก็ไม่รู้จะเก็บ Battle Pass อะไร คุณก็จะมีระบบแบบความสำเร็จเป็น achievement เอาไว้ทำด้วยนะครับผม อย่างที่บอกผมไม่รู้ว่าทุกอย่างจะโอนเข้ามาพอดีเป๊ะเลยไหม แต่ว่าตีซะว่าโอกาสที่จะเป็นแบบเดียวกับเซิร์ฟจีนทันทีของ Golden Spatula มีเยอะมากเลยนะครับนะครับ ใครที่เป็นสายเก็บ achievement ผมเชื่อว่าคุณจะชอบฮะ และนอกจากนั้นนะครับจะยังมีโหมดพิเศษด้วย ถ้าใครจำได้นะครับ เราจะมีโหมดที่จะเป็นสู้กับบอทหรือว่าเป็น พี วี อี ที่ชื่อว่า Talker Try ใช่ไหมครับ ที่ดูดีมากทำมาดีมาก แต่ว่าเซิร์ฟหลักชอบความเป็น Limited Edition เหมือนกับกรอบเลือดของ ห้าจุดห้า ที่อยู่แป๊บเดียวอะครับผม มันหายไป โหมด พี วี อี ที่ผมว่ามันควรอยู่ตลอดก็ได้มันหายไป แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟจีนนะครับ หรือว่าทาง Golden Spatula เหมือนจะให้มีเล่นตลอด แล้วก็มีมากมายเอาไว้ให้แบบเป็นกึ่งๆ แบบโหมด puzzle เป็นโหมดที่คุณเอาไว้สามารถแบบลองตัวละคร เอาไว้แบบลองแก้ปัญหาใน TFT กันได้ด้วยนะครับนะครับ ในของ Golden Spatula ก็จะมีให้เลือกด้วย แล้วก็ที่เหลือนะครับ รูปแบบเกมต่างๆ ก็จะคล้ายกันแต่อย่างที่บอกและต้องย้ำจริงๆ frame rate ปรับได้แค่นี้ก็น่าจะชนะสำหรับหลายคนแล้วครับ แล้วก็ผมด้วยเกมมือถือปัจจุบันมันต้องมีปรับ frame rate ป่ะ แล้วก็มีระบบต่างๆนะครับที่จะมาอำนวยให้กับผู้เล่นในมือถือด้วยแหละครับผม แล้วก็ที่สำคัญมือถือธรรมดาเล่นกับแบบคอมแบบหลักแบบเซิร์ฟหลักได้ไม่ใช่มือถือธรรมดา แต่ถ้าเป็น Golden Spatula จะแยกนะฮะแต่นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารต่างๆของทาง Golden Spatula ไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลยนะครับ ใต้ลิงก์แล้วก็ไปติดตาม Facebook ไปติดตามใน X แล้วก็ในเว็บไซต์ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารต่อไปในอนาคตสำหรับผมนะครับน่าจะเล่นในคอมต่อเหมือนเดิม เพราะว่าผมไม่ค่อยได้มีเวลาเล่นเกมมือถือแหละ แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าคุณเหมาะในการที่จะแบบเล่นในเกมมือถืออะไรอย่างนี้ก็ดีครับผมเอาจริงมันก็น่าจะสามารถเล่นใน อี มู ได้แหละ แต่ว่า ผมก็ยังถนัดเล่น TFT หลักมากกว่าด้วยนะครับแต่นะครับก็นะครับอย่าลืมนะครับไปงาน Thailand Game Show ไปบูธ Golden Spatula นะครับผมที่จะมาในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ นี้ได้เลยนะครับผมแต่ก็ถ้าเจอเจอผมมาทักทายกันผมจะมาวันเสาร์ สิบเก้า เวลาช่วงเย็นๆนะครับผมก็น่าจะไปลองเล่น Golden Spatula ดูกันด้วยแหละผมตื่นเต้นมากเพราะว่ามันจะมีการชาใหม่ๆที่น่าสะสมมากแล้วก็มีโหมด TFT เซตเก่าที่ในเซิร์ฟหลักไม่มีด้วยนะครับแล้วคุณล่ะครับตื่นเต้นไหมกับการเปิดตัวสุดอลังการ และแปลกๆของ Golden Spatula นี้มาคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าหรือในงาน Thailand Game Show นะครับบ๊ายบาย